อิทธิพลของการสื่อสารในปัจจุบันกลายเป็นแรงผลักดันให้มีผลกระทบพฤติกรรมและทัศนคติของคนในสังคมทั้งในแง่บวกและลบทั้งทางตรงและทางอ้อมสื่อเทคโนโลยีที่พัฒนาขึ้นมาเพื่อตอบสนองความสะดวกสบายในชีวิตประจำวัน จึงเปรียบเสมือนเป็นดาบสองคมที่ให้ทั้งคุณและโทษจนนำไปสู่ปัญหาสังคมด้านต่างๆมากมายโดยเฉพาะกลุ่มเด็กและเยาวชนจำนวนไม่น้อยที่ยังขาดภูมิคุ้มกันในการดำเนินชีวิตอาจจะซึมซับและเลียนแบบพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมจากสิ่งที่สื่อนำเสนอจนเกิดปัญหาสร้างความเดือดร้อนให้แก่ตนเองครอบครัวและสังคมโดยรวมได้
เป็นอะไรอ่ะ
ผลการศึกษาวิจัยของกระทรวงวัฒนธรรมร่วมกับสถาบันรามจิตติพบว่าเด็กมีพฤติกรรมการบริโภคสื่อทุกรูปแบบถึง1 ใน 3 ของชีวิตโดยชมโทรทัศน์มากกว่าวันละ 5 ชั่วโมง นอกจากนี้ยังมีปัญหาของการติดเกมโดยนิยมเล่นเกมออนไลน์และติดการเล่นอินเทอร์เน็ตซึ่งปัจจัยเหล่านี้นำมาซึ่งความเสี่ยงของปัญหาต่างๆตามมาอีกมากมายเช่นปัญหาเด็กติดเกม ปัญหาสื่อลามก ปัญหาความรุนแรง ปัญหายาเสพติด และปัญหาการพนันเป็นต้น สื่อโทรทัศน์มีอิทธิพลต่อกระบวนการกล่อมเกลาสังคมทั้งด้านการเรียนรู้ทัศนคติและพฤติกรรมการบริโภคต่างๆอย่างมาก อาทิการเลียนแบบค่านิยมการบริโภคเช่นการแต่งกายแฟชั่นรสนิยม ในขณะเดียวกันก็อาจจะมีการเลียนแบบที่ก่อให้เกิดผลกระทบต่อสังคมเช่นพฤติกรรมก้าวร้าวรุนแรงต่างๆ รวมถึงพฤติกรรมที่ขัดต่อบรรทัดฐานหรือศีลธรรมอันดีงามของสังคมซึ่งอาจนำไปสู่ปัญหาต่อตัวเด็กเยาวชนครอบครัวและสังคม
ผู้ชายที่มีเมียน้อย กับผู้หญิงที่ยอมเป็นเมียน้อย มันก็เลวอยู่แล้ว นี่ยังปล่อยให้มีลูกออกมาด้วยกันอีก ยิ่งเลวเข้าไปใหญ่เลย ลูกจะเป็นยังไงไม่สนใจ ดีแต่สนุกกับการผิดศีลธรรมเหรอ รู้ไหมว่าทั้งสองคนกำลังช่วยกันทำลายสังคม เลวทั้งคู่เลย
ซึ่งจะเห็นได้ว่าแนวละครในปัจจุบันมีเนื้อหาสาระที่สะท้อนการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของผู้รับสารจากแบบเดิมไปสู่รูปแบบใหม่เช่นการตอบรับนางเอกหรือตัวละครหลักที่มีบทบาทซึ่งสะท้อนความรุนแรง การเชื่อเฉือนทางคารมมากขึ้นโดยไม่ใช่ตัวละครยอมถูกกระทำแต่เพียงฝ่ายเดียวเหมือนในอดีตอีกต่อไปซึ่งแรงเปลี่ยนสำคัญของการรับสารที่มุ่งสนับสนุนบทบาทตัวละครที่รุนแรงและเชื่อเฉือนนี้อาจจะได้รับการตอบรับอย่างดีในกลุ่มผู้ชมจึงเริ่มมีบทบาทในแนวนี้เพิ่มมากขึ้นและผู้ผลิตเองจึงมักอ้างว่าเป็นการปรับเปลี่ยนเพื่อให้สอดคล้องกับยุคสมัยและรสนิยมของผู้ชม แม้ว่าจะมีกลไกการจัดระดับความเหมาะสมหรือจัดเรตติ้งของสื่อโทรทัศน์โดยคณะกรรมการแต่ละสถานีเป็นผู้พิจารณาจัดเรตติ้งแล้วก็ตามแต่ก็มีเด็กจำนวนมากยังคงชมโทรทัศน์เพียงลำพังหรือแม้ว่าจะมีผู้ปกครองร่วมชมอยู่ด้วย แต่ส่วนใหญ่ก็ไม่ได้ให้คำแนะนำหรือข้อคิดเห็นตามความเหมาะสมแก่เด็กและเยาวชน ดังนั้นการใช้สิทธิเสรีภาพในการผลิตสื่อของผู้ผลิตและผู้เผยแพร่ จึงจำเป็นต้องมีจิตสำนึกที่ดี มีความรับผิดชอบต่อสังคม คำนึงถึงจรรยาบรรณทางวิชาชีพ และผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้นตามมา เพราะผู้รับสื่อมีความแตกต่างหลากหลาย มีวุฒิภาวะหรือภูมิคุ้มกันในการบริโภคสื่อแตกต่างกัน โดยเฉพาะกลุ่มเด็ก การป้องกันและการแก้ไขปัญหาดังกล่าว เป็นความรับผิดชอบของผู้มีหน้าที่เกี่ยวข้องทุกฝ่าย ทั้งในระบบการผลิต ผู้สร้าง ผู้จัดละคร ผู้เขียนบท นักแสดง ผู้กำกับ ผู้เผยแพร่ ต้องร่วมด้วยช่วยกันที่จะคัดกรองเรื่องราวที่จะถ่ายทอดออกมาในละครแต่ละเรื่อง โดยตระหนักในหน้าที่ความรับผิดชอบต่อผู้ชมและสังคม เพื่อคุ้มครองผู้ชมที่เป็นเด็กและเยาวชน นอกจากละครโทรทัศน์แล้ว ปัญหาของเด็กติดเกม ก็เป็นปัญหาที่มีแนวโน้มความรุนแรงเพิ่มขึ้น ควบคู่ไปกับปัญหาสื่ออื่น ๆ ที่มีอยู่ในขณะนี้ และส่งผลต่อพฤติกรรมเบี่ยงเบนของเด็กๆ ไม่แพ้อิทธิพลจากสื่อโทรทัศน์ ตัวอย่างสำคัญที่ปรากฏเป็นข่าว กรณีเด็กชายวัย 14 ติดเกม และมีพฤติกรรมเลียนแบบความรุนแรงในเกม จนถึงขาดสติกระทำการฆาตกรรมมารดา เพราะอิทธิพลอันมาจากการเสพความบันเทิงทางอินเทอร์เน็ตและเกมออนไลน์ โดยขาดการชี้แนะและการตรวจสอบดูแลจากผู้เกี่ยวข้อง ซึ่งถือเป็นอิทธิพลของเกมและสื่ออินเทอร์เน็ตที่มีผลกระทบต่อสังคมอย่างมากมายในปัจจุบัน กลไกการป้องกันและแก้ไขปัญหาเด็กติดเกมนั้น ตามกฎหมายประเทศไทยในปัจจุบันยังไม่มีการจัดระดับความเหมาะสม หรือจัดเรตติ้งเกม ทั้งเกมออนไลน์และเกมออฟไลน์ ซึ่งมีผลให้เกมในประเทศไทย ทั้งที่ผลิตโดยคนไทยหรือนำเข้าจากต่างประเทศ หากไม่มีเนื้อหาหรือลักษณะที่ขัดต่อกฎหมาย สามารถเผยแพร่ได้ ส่งผลต่อคนทุกวัยสามารถเข้าถึงและเล่นได้ ทั้งที่เด็กบางส่วนที่ไม่มีวุฒิภาวะที่เพียงพอ อาจสับสนกับเนื้อหาในเกมว่าเป็นเรื่องจริงหรือเรื่องในจินตนาการ และอาจจะเกิดพฤติกรรมเลียนแบบได้ เพื่อสร้างความร่วมมือและบูรณาการการขจัดสื่อร้าย ขยายสื่อดี และสร้างภูมิคุ้มกันในการรู้เท่าทันสื่อ และเสริมสร้างวัฒนธรรมการใช้สื่อเชิงสร้างสรรค์แก่สังคมไทย กระทรวงวัฒนธรรม จึงขอความร่วมมือผู้เกี่ยวข้องทุกภาคส่วน ทั้งสื่อวิทยุ โทรทัศน์ อินเทอร์เน็ต เกม ผู้ประกอบการ ผู้ผลิต ผู้เผยแพร่ หน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน รวมถึงพ่อแม่ผู้ปกครอง ร่วมกันเสริมสร้างความรู้ ความเข้าใจ ช่วยกันผลิตและเผยแพร่สื่อที่ปลอดภัยและสร้างสรรค์ รวมถึงร่วมคุ้มครองและให้คำแนะนำแก่เด็กและเยาวชน ให้การรู้เท่าทัน และมีภูมิคุ้มกันในการบริโภคสื่อเชิงสร้างสรรค์ รวมทั้งร่วมเป็นเครือข่ายตรวจสอบและเฝ้าระวัง เพื่อกำจัดสื่อที่ไม่ปลอดภัยและไม่สร้างสรรค์ โดยสามารถร้องเรียนหรือแนะนำผ่าน สายด่วนวัฒนธรรม โทร 1765 และร่วมผลักดันให้มีกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ เพื่อส่งเสริม สนับสนุนสร้างสรรค์และจรรโลงสังคมไทยที่ดีงามสืบไป คุณจะมีบทบาทอย่างไร ที่จะช่วยทำให้รากทางวัฒนธรรม สืบทอดสู่เด็กและเยาวชนอย่างหยั่งลึกและยั่งยืนต่อไป